จากไม่ อยากพากจำต้องจากและห่างนี้ ลาแล้วเด้อ จำต้องห่างลางกันที ไม่ วันนี้ก็วันหน้า ต้องจาก กัน
โอ้ พระคุณของเมจัน โอ อินทำนา นางยุพินสุวรรณรัตน์มากมาย ไม่มีสิ่งจะเปรียบปลานสันกล่าวหา บุญกุศลมหากฐินอุปสมบท ครั้งนี้จงนำพา ไม่เกินนาขอเอาเสียงฝากไป พร้อมกองบุญ
แม่กับพ่อบ่ยังแล้วเด้อลา ยามเข้ามา พอสิสางแม่สิ สาง
เมจันพ่ออินเอ้ยได้ยินของยินพระเทศบ้าบุญเจ้าเด้อโลกิตบุญกองใหญ่เท่ๆเด้เมีย บ่ต้องกลัวต้องย่านเขามาเอาบุญมหากฐินเจ้าเด้อ
เยอะปานใด กะบ่ยังเฮ็ดจังใด ย กะบ่ได้ตายแล้วก็มิ่งมอง ลูกผู้ใหญ่ให้เบิ่ง น้องในปวง เพียงกันเด้อ ละลา ลูกผู้ลงก็คือ กันให้แบ่งปันน้ำมือน้อง ส่วนมาลูกผู้ น้อย กะยาเอวผู้พี่หลายเขาสิตาย เดโน
มาเด้อแม่จันพ่ออินทำหน้า นางยุพินสุวรรณาราเด้อมาออกกองบุญเจ้าเด้อ
ก็สิตาย สิตายนายแดงเง เดิม อย่ามีเธออย่ามีคอยให้หักกันโนมันเกณฑ์ใส่สามพันนี่เน้นแฟนคือ ดำดังเดิมเงินเอ้ยเงินสร้างบ่ เสือความตายได้ แน่นอนมีกะทอ นานโน จนกะทอนั่นแล้วแนว แน่ ได้แก่ตาย สิเป็นนายหรือเป็นเจ้า เป็นพระสงฆ์ผู้ทรง ค่าเป็นสาวไห้สาวนา กสิกรรมเด้อ ตามต่อยกา มุมได้มิ่งมอง
โอ้ น สนเด้งละคิดฮอดเขาตั้งแต่กี้เจ้าเคยอยู่นำกัน
บัดนี้ ลูกกินลูกท่านเด้อลูกกินลูกท่านเอาลุกลุกลุกเลยผูกแขนพระคุณเจ้าทั้งสามรูปสามองค์ กินท่านเอาลุกลุกกินลูกท่านนำกันเด้อเอาลุกลุกบัดนี้ ผูกมาเลยผูกองค์ใดก่อนก็ได้
เจ้าดาวเฮือนยังหอมจังแม่น
ผูกเลยเอาลุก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 ย่างต่อกันเลย
ยีสุ ขล้น
ลุกเลย
เจ้าตายไปทั้งคน
เอาผาดไปซื้อๆเด้ออีแม่เด้อ
เปรียบดัง
ผาดเอา
โค
ผาดเลย
ผาดเอาผาดเอาก็ได้
ไอ้ตน เธอกลมตีได้ลม ผู้อาศัยเครื่องสนคือลูกเลี้ยเต้ากะมองเศร้าเงาน้ำตา ว่ามา ดู
มาเด้อ แม่จันทำหน้าเอ้ย พ่อจันทำหน้ามาเอากองบุญกองกุศลเจ้าเด
หันได้ยิ
้ อ
นเสียงอาตมาเอินเสียง คนเอินวนวน ให้เจ้าคืนมาก่อนล่อนวัดตายจากแล้ววิญญาณเจ้าดอกโยใส ที่อยู่เหนือกันอยู่ใต้ เจ็มให้กันหาส่วนลูกหลานขอ เชิญชวนมารบส่วนกองบุญกองกฐินกองบวชหันโยเฮือนมันนี่ หากลูกบอดีผิดของมองหัวใจเจ้าดำ เคยเสียสติดำข้างอับให้บางบัดกุดจาง เจ้าจะได้โกรธกล้าถือว่าเรื่องของมนุษย์เด้อพ่อเด้อแม่เด้อ เมื่อที่สุดก็ยังมีสว่างให้มันจางหายอย่านายสั่งลูกหลานแบบขังคอง ขอแต่วิญญาณ เจ้า มาไว้ไว้อย่าสาย มาดู มาเอาเขานี้นะมาเอาก่อนตอนบุญ ทูบลูกเจ้าจุดใจพาเมนไว้ มันกะคอยจางจางหาย มีจันพออินนางอยู่พิน อีกน้ำตาเทียนไหลไก่ดับมอดมาหลายสุนสิ้น ลา คือ จังวิญญาณเจ้า พ่อกับแม่ของเฮาเป็น สิ่งยังทั้งกวาง ยังบ่เสร็จเรียบร้อยโตเจ้าปัดดวนตาย
ลางก่อนเด้อ สุม เสือ พงพานพี่น้อง เก่า คอย
พ่อกับแม่สิได้มาหากฐินกองใหญ่กองบวชกองใหญ่ บอกกับแม่กสีลาจากขึ้นสวรรค์ชั่วนิรันดร์ชาติหน้าพ่อกันไหมเด้อ
คอย ลาเมือบ้าน เก่าสู่สวรรค์เดิมสันฟ้า พลาโยม ว่าอยู่ ถึงแล้วละเดิม ว่า ลา เด้อ
มีผู้มิตรไลกระจูดในเด้อขันบ่มีกะตีข้องทรงดวงวิญญาณเพิ่นเรา
เนี่ยนอนเด้อ
เทศนาวาสาเนท้ายที่สุดหยุดลงแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนาใน